ครับวันนี้ภรรยาจะพาไป รับประทานข้าวแกงทุกอย่าง 10 บาทนะฮะในคลองสามคลองหลวงของเรา
10 บาท
ตรงไหนที่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับ ถึงแล้วนะครับ ข้าวแกง ถ้วยละ 10 บาท ตักไม่อั้นก็คือข้าวนะครับนี่
ของนายหัว นายหัวข้าวแกง10 บาท
ของในหัวข้าวแกง 10 บาท เดี๋ยวเราจะลงไปรับประทานกัน โอเค ครับ ข้าวแกง ทุกอย่าง 10 บาท ข้าวตักไม่อั้นนะฮะ
อันนี้ที่เราเลือก ข้าวแกง10 บาทของนายหัวนะคะ ราคา10 บาทถ้วยละ10 บาท
ครับ อยู่ในคลองสามคลองหลวงปทุมธานี ข้าวแกงในหัว ถ้วยละ 10 บาท ข้าวตักไม่อั้น ข้าวแกง ทุกอย่าง 10 บาท ข้าวตักไม่อั้น นี่ครับ ถ้วยละ 10 บาท คลองสามคลองหลวงปทุมธานี สวัสดีครับ คุณพี่ชื่ออะไรครับ
อ๋อชื่อบัณฑิตอ่อนแดงครับ
ครับ จุดมุ่งหมายในการที่พี่มาเปิด ร้านข้าวแกงใช่ไหม
ครับเขา ร้านแกง10 บาทข้าวตักไม่อั้น
แกง 10 บาทตักไม่อั้น
อ่า
เดี๋ยวพี่ช่วย อธิบาย แรงบันดาลใจที่พี่มาเปิดร้านที่นี่ด้วยครับ
อ๋อก็คือว่าตอนแรกผมมีอีกหนึ่งธุรกิจคือธุรกิจกาแฟ ขายแก้ว25 บาทนะครับทุกอย่าง25 บาทที่ตลาดไอยรา
อืม
ทีนี้ก็ธุรกิจกาแฟเนี่ยคืออยู่ตัวแล้วเราก็ปล่อยลูกน้อง ทำเองได้แล้วนะครับเพราะเปิดมานานแล้วทีนี้ก็ เราก็มีเวลาเพิ่มขึ้นแล้วเราก็คิดว่าเออจริงๆแล้วเราก็มีความฝันว่าอยากเปิดร้านอาหารตั้งแต่เด็กๆอะ
อืม
อยากทำอาหารพวกราคาถูกนี่แหละแบบ ให้ใครก็สามารถเข้าถึงได้ง่ายอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ พอมาทำจริงๆมันก็สนุกดีอะครับมันเป็นการบริหารต้นทุน ว่า เรามีตังค์เท่าเนี้ยเราจะทำเมนูอะไรได้บ้างอะไรทำยังไงให้มันน่ากินแล้วให้ลูกค้าเขากลับมากินเราได้อะครับ
ขอพี่เชิญชวนหน่อยฮะที่มากินที่นี่ตั้งอยู่ที่ไหนตรงไหน
ที่นี่ตั้งอยู่ปากซอย6/11นะครับถนนเลียบคลองสาม อ่าซอย6/11นี้เป็นซอย ที่เข้าไปอนามัยนะครับ ก็อยู่หน้าตั้งอยู่หน้าตลาดปู่กับย่านะครับ ครับ
ครับขอบคุณมากครับขอให้ขายดีนะครับ
ครับ
ครับ ครับรับประทานอิ่มนะฮะ ร้าน กับข้าวจานละ10 บาทนะครับเมื่อกี้กินไป10จานหมดไป130 บาทครับ โอเคนะฮะ ท่านใดที่สนใจอยากรับประทานกับข้าวจานละ10 บาทก็เชิญได้เลยนะครับที่ คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับตลาดคุณปู่คุณย่า ในคลอง3ไม่ใช่แล้วพี่จะถ่ายตัดไม่ต้องถ่ายหรอก
ก็นั่นแหละก็ถ่ายทางเข้าตลาดไทยสมบูรณ์ไปตลาด ไอยราไง
ครับมาซื้อของต่อที่ตลาดไอยรานะครับ คลองหนึ่งคลองหลวง ตอนนี้ภรรยาลงไปซื้อของนะฮะรออยู่ที่จอดรถ บรรยากาศที่จอดรถตลาดไอยรา เดินอยู่ในตลาดไอยรา ตามคุณนายวันนี้คุณนายจะพามาซื้อกับข้าว อันนี้ตลาดผักตลาดผัก
75 บาท ซื้อไปย่างกิน
สวยมาก
เพราะว่าเรากินแค่2 คน
ไม่เอา
ไส้โลละ220พี่เอาแบบชุบสีและไม่ชุบสี เอาแบบไหนดีโอเค
เยอะมากเลยเยอะมากเลยเยอะมากเลย
อุ้ยโทษโทษป้า ของพี่193จ้าสอง ขอได้ค่ะสัญญา ขายยังไง
คุณนายกลับมาแล้วเหมาตลาดกลับมาแล้ว2ถุง3ถุง เอาไว้รถแล้วถุงหนึ่งไปเอามาอีก2ถุง ได้อะไรเยอะไหมครับ
ได้เยอะมากเลยค่ะ ตลาดไอยรา
ตลาดไอยราของถูกโอเคคร
ของถูกมากเลยั
บ
กำละ10 บาทได้เพียบ
สุดยอดบายครับ นี่พาออกมากินข้าวแกงชามละ10 บาท ข้าวตักไม่อั้นแล้วก็พามาซื้อของตลาดไอยรามีความสุขไหม
มาก
เหรอหมดไหมเงินนะหมดไหม
ไม่เหลือ
โอเคสำหรับ
มีอีกไหมคะ
วันเสาร์ว่างๆฝากหลานไว้กับคุณทวด สองคนตายายก็มารับประทานอาหารมาซื้อ กับข้าวติดบ้านไว้แล้วแต่คุณนายจะทำอะไรให้กินโอเคนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ทริปหน้านะครับ